มือปราบสัมภเวสี สิ่งที่คุณทักษิณนำมานั้นไม่ใช่แค่ท่อนไม้ธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน มันจะต้องมีสิ่งที่มองไม่เห็นแฝงมากับท่อนไม้ทั้งสองท่อน มันจึงส่งผลให้คุณไหลผู้เป็นภรรยามีอาการแปลกๆ แถมยังฝันถึงแม่ตะเคียนอีก เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันต่อเลยครับ
พี่มันใช่ไหมมันใช่ไหมตะเคียนปะ มันเป็นไม้เนื้ออ่อนมากนะ พี่รู้ไหมใหม่อะไรกันรู้ไหม
ไม่รู้อะ
แต่ไม่ใช่แต่มันไม่ใช่ตะเคียน
แล้วมันคือวิญญาณอะไร
งั้นที่ พวก หมอดูเขาเชื่อเขาชอบเรียกว่าลุกลุกคะเทวดาคือก็คือเปรตเนี่ยพี่
อ๋อ
ก็คือพี่ผู้หญิงนี่แหละเป็นมันให้โทษแต่พวกพี่อะ
อื
ตัวตัวนี้แหละ
ม
มันเป็นท่อนไม้ย้ายพี่พอพี่เอาชอบเอาท่อนไม้ย้ายมาไว้ในบ้านนะ ต้นไม้ย้ายส่วนมากทุกต้นนะมันจะมีพวกวิญญาณไว้ขับไปอยู่ก็คือมันมันเป็นภาพลวงลวงตาพี่
อืม เวลาผมยกไม่ขึ้นผมแฟนก็บอกว่ากลับบ้านเถอะเดี๋ยว ไปตามเขามาช่วยยก แบบญาติพี่น้องอะไรเงี้ยจะขึ้นรถแล้วก็ หันกลับไปไปขอเขาไปยกมือไหว้เขาอันนั้นแหละก็บอกว่า เจ้าที่เจ้าทางไม้ตอนนี้ผมขอนะอะไรเงี้ยก็ยกขึ้นรถมาเลยทั้งคู่เลย
แล้วใครมาคอห้วยไงล่ะ
มี
อ๋อ
คอห้วยทำไมพี่
ไม่รู้เขาเขาก็ทางคนก็คนก็มาไหว้มั่งอะไรมั่ง
แล้วพี่ติดต่อพระเขายังไง
ไปแล้ว
ติดต่อเขายัง
ต่อเลยครับ ติดต่อแล้ว
แล้วเขาให้เอาไว้ไหม
ไว้ครับ
ไว้
เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ไปไปไปวัดก่อนดีกว่า ต้นไม้ยายมันจะเสี่ยงมากเลยพี่ฮะมันจะเสี่ยงกับวิญญาณเข้าไปอยู่ พอวิญญาณสัมภเวสีไม่มีที่อยู่มันก็อาศัยต้นไม้ยายอะ หรือว่าหลุมของเก่าแก่เนี่ย
อ๋อ
มันมันจะชอบเข้าไปอยู่ เดี๋ยวใช่ไหมนายพี่พี่นำไปดูในบ้านเลยนะ นายแล้วแล้วพี่ไปขุดอะไรเจอมา
ขุดนี่ไง
เนี่ยครับ
อ๋อ เหรอ
อ๋ออ๋อ เนี่ยครับ
แล้วกุมารนี้ไปรับมาทำไมอ่ะ
ก็เลี้ยงมาตั้งนานแล้ว
เลี้ยงเพื่อ
ก็ไม่รู้ก็ก็เคยเลี้ยงมาตลอดก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็นึกอยากได้ขึ้นมา
เอาเลยอันนี้ แล้วอันนี้คือพี่ไปรับองค์แล้ว
ไม่ได้รับองค์
เอาแล้วใครให้มาพี่มาละ
ก็อยู่ตั้ง ตั้งนานแล้ว
อันนี้มันเพิ่งไปรับอันนี้มันยังไม่อยู่เลยอ่ะ
ของ
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนองค์องค์นั้น
เปลี่ยน จริงๆเขาองค์เขา
มันหัก
ไอ้พิรุษ
แล้ว
งอแล้วก็เลยไปเปลี่ยนมาใหม่
แล้ว แล้วไป แล้วพี่เป็นพระพระฤาษีแล้วสังบูชาพระฤาษีอะ ทำไมอะ
ก็บูชามาตลอดก็ไม่รู้ไม่รู้นึกอยากจะบูชา
เราเป็นแค่คนธรรมดาพี่อย่าไปอยู่กับเขาพวกนี้เลย อันนี้คือพี่ไปขุดเจอ
ครับอันนั้นอันนั้นที่ว่าฝันแล้วก็ไปขุดเจอ
ใครเป็นคนฟัน
ผมเป็นคนฝัน
ฟันว่า
ฝันว่าแม่ตะเคียนน่ะ มาบอกว่าครับ
ก็คือมันไม่ใช่แต่คือคือพี่ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ง่ายเลย
อ๋อเออนั่นแหละนั่นแหละ
เพราะว่า
เขาบอกว่าให้ไปช่วยเขาหน่อยเขาโดนฝังโคนต้นไม้
โคนต้นไม้ที่ไหน
ที่อีกหมู่บ้านนึง
แล้วโคนต้นไม้นั้นมันยังอยู่ไหม
โคนต้นไม้อะยังอยู่
อยู่
พี่พี่ยังจำได้ไหม
ได้
ได้
แต่พี่ก็ไปขุดไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มา
ครับ
แล้วมาไว้
มีก้อนหินก้อนหินทับไว้ ที่เขาเขาขุดเขาขุดขวางอ่ะแล้วเอาก้อนหินทับไว้ด้วย
เขามาเข้าฝันนะนะ
ไกลไหมไกลไกลจากนี้ใช่ไหม
ก็ไม่ไกลยาย
ประมาณสัก
กิโลได้วะ
สองโลได้ไหม
ใครไปก่อนไปก่อนจะมืดได้ทำตรงนั้นก่อนพี่เอาทูบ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 ไปดอง แล้วก็เทียนเล่ม
เอานี่ไปด้วยละ
แล้วก็ไฟด้วย
เนี่ยต้นโคนต้นไม้ต้นนี้เนี่ย
เหรอ
ตรงนี้เลยครับ เพราะว่าในฝันมันเป็นกองไฟอยู่ตรงนี้ไง
ที่แรกกองไฟมืด
อืมอยู่ตรงนี้
พี่จะทุบดองกระเทียน
หลังจากที่หมอปลา
พี่เอาอันนั้นมา
รู้จุดที่คุณทักษิณ
แค่ฟังตรงนี้นะครับ
ขุดเจอรูปปั้นทองเหลืองแล้ว หมอปลาจึงเริ่มทำพิธีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สมุหติ
สมุหติ
สมุหตา
สมุหตา
สมุหเสนา
สมุหเสนา
ณเคลื่อน
ณเคลื่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในวันนี้จงสำเร็จแด่ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่ตรงนี้ขอให้ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่สถานที่ตรงนี้ปลงปลดปล่อยให้พวกท่านทั้งหลายได้รับบุญรับกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ เดี๋ยวเอาเนี่ยไปไว้ที่วัดอีกทีแล้วเอาไปที่วัดฮะก็จะจบกระท่อนไม้นั่นแหละมัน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 ต้องผูกพันกระท่อนไม้ที่ว่าพี่เอามานั่นแหละ
เมื่อทำพิธีเสร็จแล้วหมอปลาจึงเดินทางกลับไปทำพิธีต่อที่บ้านของคุณทักษิณครับ
ไปพี่ไปที่วัดพี่เลย
เมื่อเดินทางมาถึงบ้านคุณทักษิณหมอปลาก็ไม่รอช้าเตรียมของเพื่อทำพิธีต่อเลยครับ
นะเอาฐานเนี่ย ถ่ายมายัง วาง วางเก็บใบมะยมผมทิ้งแล้ว
พี่เอาคันห้าเอากุมารมาไว้ตรงนี้หมดเลย
เอาอันนี้เอาวางไว้ก่อนได้ปะนี่ไง
วางวางไว้นั่นแหละ
วาง
ตรงนั้นแหละนั่นแหละวางไว้แล้ว
โน่นเลยนะ
วางไว้ที่ท่อนไม้เลย ขอบคุณครับพี่ พี่ยิบคันยิบกุมารออกมานี่เลย พี่นี่นะเดี๋ยวตอนที่ที่ที่ผมสวดทำพิธีอะ พี่เอาหนมนต์กับผมมาเลยกับผมตรงเนี้ย
ครับ
กับผมหมดอะ พี่ไปไปกับผมจากบ้านก่อนนะ
ครับ
ไปกับผมจากบ้านก่อนกับผมไม่รอบตอนตอนที่ผมสวดมนต์อยู่อะแล้วพี่ก็มากับผมตรงเนี้ย แล้วพี่ตอนที่พี่กับผมอะพี่พูดคำว่า พุทธังปัจจคามิธัมมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิแค่นี้พี่พูดตลอดเลย
อ๋อ
หลังจากที่หมอปลาอธิบายให้คุณทักษิณฟังเสร็จแล้ว
ผมตรงนี้ที่
หมอปลาจึงเริ่มทำพิธี
เลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสะระชังสะเนนังสะพะทงนะลิทังปริตานุภาวสัทธารคตุติภริวานาโอมสะทุอุกาสะข้าพเจ้าขอนมัสการพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีสัจจมุนีโคดมพระพุทธบาทมพระลารอดยอดพระตันหามพระศรีมหาโพธิสิริสุโธธนะพระนางสิริมหามายาอันเป็นพระพุทธมารดาเทพราอยู่ในชั้นฟ้าดาวดึงสวรรค์อาริกาหสวรรค์พระตันหามพระพุทธวิปัสสิปิตุมารดาวสุกีปกรณ์สาริกธาตุพระเพิงอารมณ์รังรัศมีพระศรีรัตนแก้วและสมณตาพระเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์พระอโศกมหาราชพระเจ้าพิมพิสารมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
ระหว่างหมอปลาสวดทำพิธีอยู่นั้น คุณทักษิณก็นำน้ำมนต์ไปประพรมรอบๆบ้านตามคำบอกของหมอปลา
พระเสวลีหลวงพ่อแดงพระกับพระอินทร์หลวงพ่อม่วงหลวงพ่อขิดหลวงพ่อทองพระแม่ประสบแม่ธนีพระแม่คงคาพระปู่ฤาษีนารอดพระสยามเทวาธิราชและสิ่งในสากลโลกนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสานิพุทธปะระคะเตพระคันตุตระคะเตสมตสัตตายุนัสสะเนธรรมจาระปะระคะเตพระคันตุระคะเตสมตสัตตายุนัสสังฆจาระปะระคะเตพระคันตุตระตะ
ธัมมังปัจจามิ
พระคันตุระคะเตสมตสัตตายุนัสปานิกะคะเตระคะเตสมตสัตตายุนัสสังฆจาระปะระคะเตพระคันตุตระตะ สันนิพุทธปะระคะเตพระคันตุระคะเตสมตสัตตายุนัสสัตตเนธรรมจาระปะระคะเตอิมัตมิงระจะเสมานาคะเตสมตสัตตายุนัสสัตตสันอิมัตมิงระจะเสมานาคะเตสมตสัตตายุนัสสัตตสันธรรมจาระปะระคะเตพระคันตุระคะเตสมตสัตตายุนัสธรรมจาระปะระคะเตพระคันตุระคะเตสมตสัตตายุนัสสังฆจาระปะระคะเตพระคันตุระคะเต
สามิธัมมัง
อิมัตมิงระจะเสมานาคะเตสมตสัตตายุนัสสัตตสันสันนิพุทธปะระคะเตพระคันตุระคะเตสมตสัตตายุนัสสังฆจาระปะระคะเตพระคันตุระคะเตสมตสัตตายุนัสสังฆจาระปะระคะเตพระคันตุระคะเต
ธัมมังปัจจหัง
โสรสมังคลัญเจวะนรกมัตตจโรจมติปปัญจพุทธมหามติปิจกามภวจรตถะปตตตเวโสรสมังคลัญเจวะนรกมัตตจโรจมติปปัญจพุทธมหามติปิจกามเอเตนะมะเตเตนะสัพพสุติ พระวันตุเต โสรสมังคลัญเจวะนรกมัตตจโรจมติปปัญจพุทธมหามติปิจกามระจสัพเพเทวามคณะเอตุตปตาเอเตนะมะเตเตนะสัพพสุติ พระวันตุเต
พุทธังปัจจ
อิติปิโสวิเศษอิเสตนาเมมินัสตังอิเสตนาเมเอเมนะสตังอิสตังพุทธะวิติเอ
ขามิ ธัมมังปัจจขามิ
พี่
พุทธังปัจจขา
เอาอันนี้ไปโหลดเขาแล้วก็พูดคำว่าพุทธังปังกี้แหละอันนี้โหลยรอบบาง
พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิ พุทธัง ปัจจขามิธัมมังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ
หมอปลาทุบรูปปั้นทองเหลือง แต่ไม่นานคุณไหลก็แสดงอาการอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
ไม่รู้ตัวพี่
ยิ่งหมอปลาออกแรงทุบมากเท่าไหร่คุณไหลก็แสดงอาการแย่ลงเรื่อยๆครับ หมอปลาเดินตรงมาที่ตัวของคุณไหลและทำการช่วยเหลือคุณไหลต่อ หลังจากนั้นเธอก็หมดสติไป
ขึ้นรถ
มันลื่นลงอีก เฮ้ยเอาระวังบีบมือเนอะ
เมื่อยกท่อนไม้ทั้งสองท่อนลงจากรถ ก็ได้นิมนต์พระมาสวด เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้ครับ
สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
คือพี่หลายร่างกายเขาไม่ดีร่างกายเขาแย่สุขภาพเขาแย่แต่เขามาขอความช่วยเหลือว่า เขาว่าอยากจะ มีอาชีพมันก็ปกติคือไม่สามารถประกอบอาชีพใดคือทำมาหากินไม่ได้คือร่างกายมันแย่
คือเขาแย่ในลักษณะไหนหมอปลาตอนนี้
เออแย่และลักษณะที่ว่ามันมีดวงวิญญาณมีอยู่ในตัวเขาแล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังว่าที่บ้านเขาเนี่ยมี การไปรับท่อนไม้มาแล้วไปขุดเจอหุ่นปั้นแล้วไปรับองค์รับขันเข้ามาแล้วผมก็บอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่หลายใต้ผมช่วยเนี่ยพี่จะต้องมาอยู่ที่บ้านผมก่อนเพื่อต้องไปฟักฝืนร่างกายก่อนแล้วผมถึงจะมาทำพิธีกรรมให้กับบ้านของพี่หลายถามว่าทำไมต้องพักฝืนเพราะว่าในตัวของคนป่วยเนี่ยมันมีจิตของวิญญาณนะหลายตัวหลายตนถ้าหากว่ามาทำเลยเนี่ย ร่างกายของคนป่วยเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้พอเข้ามาปั๊บมันก็สัมผัสกับสิ่งไม่ดี ที่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยไปรับมามันไม่ได้เกิดจากว่ามันมีตั้งแต่ทีแรกแต่เกิดจากตัวในบ้านเนี่ยไปรับสิ่งพวกนี้มาบูชาคิดว่าสิ่งที่มาบูชานั้นเป็นของดีแต่ของดีนั่นนะมันไม่ได้ดีตามที่เขาคิดไงครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาคิดว่ามันดีครับ อาจจะมีคนถูกหวยบ้างมีสิ่งดีๆเกิดเข้าบ้านคือเขาบอกว่าอาการเขาดีขึ้นบ้างตอนช่วงแรก เป็นเพราะอะไร
เออช่วงแรกเนี่ยมันดีขึ้นก็หมายความว่าไอ้ตัวของคนเราทุกคนเนี่ยมันจะต้องมีกำลังบุญช่วงแรกเนี่ยพวกนี้มันก็มาเกาะบุญบุญของเราเนี่ยมันยังต่อสู้ได้แต่สักพักนึงอะบุญที่เราสะสมมามันหมดไอ้เปรตตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มมาแดกแล้ว ทีเนี้ยก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหรือว่าหน้าที่การงานของคนในครอบครัวเนี่ยก็จะถอยลงเลยทีเนี้ย มันแค่ดีระยะนิดเดียวแต่ระยะยาวเนี่ยมันเป็นผลร้ายสำหรับการที่ว่าเอาของไม่ดีของที่มีวิญญาณมาบูชาครับ
แล้วกับคนอื่นล่ะครับ
เออกับ
ที่บอกหอหวยถูก
กับคนอื่นที่มาทุกหวยเนี่ยถามว่าการไปขอหวยก็ตอนทอนใหม่ยายเนี่ยคนร้อยคนเนี่ยตามาลอยตามันก็จะมองเห็นเลขคนละเลขเนี่ยจังหวะดวงคนในเดียมันก็ถูกไม่ใช่ว่ามาร้อยคนทุกร้อยคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าความงมงายคือตาคนเหล่าเนี่ยมันยังชอบไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบดำชอบขาวชอบสั้นชอบยาวชอบเปรียวชอบเพชรคือมันชอบไม่เหมือนกันฮะมันก็คือเข้าใจของคำว่ารักตัวนี้นะฮะเป็นเป็นการซุ่มว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งอะที่มันต้องทุกข์ไหมครับ
แล้วมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เขาแบบว่าฝันแล้วเขาไปเจอเขาไปขุดเนี่ย
คือเหตุการณ์ที่ว่าเขาฟันแล้วไปเจอคุณเนี่ยมันเกิดจากทีแรกว่าเขาไปรับท่อนไม้ตัวเนี้ย มาไว้ในบ้าน ทีเนี้ยไอ้จิตผูกพันก็ว่าไอ้ท่อนไม้กับไอ้สัมภเวสี ที่อยู่ในตัวตรงเนี้ย มันจะผูกผันก็สามารถมาซื้อสารให้กับเจ้าของบ้านเนี่ยไปเอาของไม่ดีมาบูชาอีกครับ
สิ่งพวกเนี้ย มันมีเจ้าของของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มันมีเจ้าของของมันหมดทุกอย่างมันคือเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยไอ้การรู้เท่าไม่ถึงการนะหรือว่าความอยากได้เนี่ยมันก็เป็นผลพลอยเสียไงฮะผมอยากจะฝากว่าเออเราไปเจออะไรสิ่งที่มันผิดแปลกไปเนี้ยอย่ารับมาไว้ในในบ้าน ถ้าสิ่งนั้นอ่ะเราไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งอะไรหรืออาจจะเป็นถอนไม้ใหญ่ยิ่งว่าถ้าเป็นถอนไม้ใหญ่เนี่ย พวกตอไม้ใหญ่เนี่ยอย่าไปยุ่งกับพวกมันเด็ดขาดเพราะสิ่งของเนี่ยมันจะมีสิ่งไม่ดีเขาไปแปลกปลอมอยู่และผลที่ตามมาเนี่ย เราจะหาทางออกไม่เจอแล้วก็จะเป็นผลเสียกับครอบครัวของเราเองอ่ะอยากจะฝากว่าถ้ายากได้อะไรเนี่ย เราต้องยากได้ในสิ่งที่วัดเราเนี่ยมีกำลังเงินซื้อไม่ใช่ว่าเจอของใช้ถนนของข้างทางและยากได้ไอ้ฟาร์มยากได้เนี่ยมันจะเป็นฟาร์มยากอีกอย่างหนึ่งของสัมภเวสีที่จะเข้ามาสิงสู้ในตัวของคนในครอบครัวเราครับ
ความรู้สึกแรกที่พี่เข้ามาบ้านครั้งแรกตอนที่พี่กลับจากบ้านหมอปลานี่ความรู้สึกพี่ ดีไหมครับตอนนั้น
ก็ดีใจมันจะสั่นนิด
แต่ก็ยัง พูดรู้เรื่องยังโอเคใช่ไหมครับก็คือยังมีสติอยู่แล้วพอหลังจากที่หมอปลาทำพิธีครับตอนนั้นพี่ก่อนก่อนหน้าที่จะมีอาการพี่มีความรู้สึกไงตอนนั้น
ๆรู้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  มันอยากอ้วกมันเจ็บน่ะ มันแน่น
แต่รู้ตัวป่ะ
ก็รู้ตอนแน่นตอนอยากอ้วก
แต่ห้ามไม่ได้ใช่ไหมครับคือมันมันตอนนี้ครั้งแรกที่พี่ไลเป็นเนี่ยพี่รู้สึกไงบ้าง
กลัวเขาเป็นอะไร กลัวแบบเขาไม่ออกไม่อะไรเงี้ยเออกลัวเขาเป็นอะไรมากไงเราก็เป็นห่วงเขา แบบใจนี่หายแวบเลยเพราะเราก็ยังทำพิธีตรงนี้อยู่ไงเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่พอหวานข้าวก็ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
<laughs> เราก็กลัวเขาเป็นอะไรมากไง
แล้วพอเขาเป็นลมเนี่ยพี่พอเขาหยุดปุ๊บพี่เป็นลมด้วย
<laughs> ก็ใจหายทั้งทั้งหมดเลยครับ
แล้วพอหลังจากที่พี่ได้สติขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างมันปกติอย่างที่ตอนแรก
ไม่ไม่เป็นไรโล่ง
คือโล่งหมดเลยคือกลับมาเป็นปกติละ แล้วตอนนี้พี่รู้สึกไงบ้าง
ไม่ไม่เป็นไรเลย
มีอาการเจ็บไหม
ไม่ไม่มี
หมดแล้วหายแล้วพอพี่รู้เงี้ยพี่รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากเลยมันจะได้เออโล่งไปจากบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องมา คิดว่าต้องมาบนบานต้องมาทำพิธีอะไรแต่อะไร มันถึงวันพระวันอะไรเราก็ต้องมาพะวงว่าจะต้อง เอาอะไรมาถวายเขาทำอะไรอะไรเงี้ยก็คือมันโล่งไง
เป็นอย่างนี้แล้วต่อไปนี้จะเป็นไงต่อไปพี่
คิดน่าจะดีขึ้นนะเพราะเขาไปแล้วมันก็เหมือนกับเราก็โล่งอ่ะคือมันไม่คิดอะไรแล้วถือว่าเราปลดปล่อยเขาไปให้เขาไปเกิด
โอเคพี่เดี๋ยวผมกลับก่อนผมฝากไอเนี้ยไว้พวกติดกันนะของการตัวการพวกสิ่งชั่วร้ายพวกวิญญาณชั่วร้ายเนี่ย
ครับ
ไอ้ตะกรุดตัวนี้มันจะช่วยพี่ได้ที่ผมติดตัวไว้ นะเดี๋ยวผมกลับก่อน
ครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับโอ้โหถ้าไม่ได้หมอปลานี่โอ้โหแย่เลย
อะไรนะครับดีนะครับ ไม่เป็นไรนะ
ความปรารถนาของคนมักมีอย่างไม่จำกัด เห็นสิ่งไหนก็เกิดความอยากได้ครอบครองสิ่งนั้น เราต้องคำนึงถึงความจำเป็นว่ามีมากน้อยเพียงใด ถึงขนาดต้องเก็บของข้างทางเพื่อนำมาใช้ เพราะบางครั้ง การที่เรานำสิ่งของพวกนี้มา มันอาจส่งผลเสียเกิดขึ้นกับตัวคุณก็เป็นได้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล วิญญาณสัตว์ป่า
คือเวลาปวดหัวเขาจะบอกว่าแม่หนูเห็นมีเงาดำๆคอยตามเขา
ผีโป่งตามอาฆาต
บ้านก็ปวดหัว พอเข้าเขตโรงเรียนสตรีมันดาเขาก็ร้องไห้แบบร้องกรี๊ด
ดูดกินเลือดมนุษย์